สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเกมของ Seven Knights Rebirth นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพามาตีบอสเทพแห่งการทำลายล้างกันนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำทีมแนะนำตัวละคร แล้วก็แนะนำอุปกรณ์ที่ใส่ด้วยนะครับสำหรับทีมของเรานะ โดยที่เงื่อนไขการตีเทพแห่งการทำลายนะครับ ต้องจัดการเงาแห่งการทำลายนะครับสี่ตัวขวาบนให้ได้ไอ้ซ้ายบนให้ก่อนให้ได้นะครับ ถึงจะมาตีบอสตัวนี้ได้นะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสมัคร member ลดต้นที่ ยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ไปดูกัน ใครที่ตามหาร้านเติมเกม Seven Knights Rebirth ราคาถูก นี่เลยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop เติมถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้น สามารถกดลิงก์ใต้ช่องได้เลยครับ มา ก็ วิธีการตีบอสเทพแห่งการทำลายนะครับ ต้องจัดการเงาแห่งการทำลายก่อนนะ ซึ่งมีบอสอยู่ สี่ ตัวนะ ก็คือบอสแทโอ คายอนฮี แล้วก็คาม่านะครับ อันนี้คือ สี่ ตัวที่เราต้องตีให้ได้ก่อนนะ ถึงจะมาตีเทพแห่งการทำลายได้นะครับ ก็ ไป อันนี้อันนี้ต้องใช้ความร่วมมือของกิลค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เพราะว่า แต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ก็ถ้าเกิดอยู่ไหนไม่ซีก็ค่อยๆตีก็ได้ครับ ก็ค่อยๆมานะ อืม โดยที่เทพแห่งการทำลายนะครับ จะมีของรางวัลด้วยนะสำหรับแต่ละกิลนะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยจะได้เป็นเครื่องประดับ หายากนะครับหกดาวนะจะเป็นไอ้พวกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ ของดีเลยคือ ปริมาณความเสียหายต่อบอสเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้คือดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครได้เนี่ยของดีจะจัด อ่ะ อันดับก็จะร่อยหรอลงมานะครับ ของของของรางวัลก็จะแบบค่อนค่อนค่อนข้างน้อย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 ลงมานะ แต่ก็ยังถือว่าดีก็พยายามทำให้ติด top ประมาณ ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า top ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ มันก็ได้แต้มตรงนี้ไปแล้วนะอืม มาวิธีการตีนะครับ ทีมของผมนะใช้เป็นสองทีมนี้นะครับ ก็คือทีมแรกเนี่ยต้องเป็นทีมเวท ทีมที่สองเนี่ยต้องเป็นทีมกายภาพนะครับ ก็ทีมเวทนะครับ เราใช้เป็นปาสคาล อลิส บิสกิต อาซูรา แล้วก็ตัวของเอ่อมิโฮะนะครับ ตรงนี้นะ ตัวเนี้ยตัวของอาซูราเนี่ย ถ้าเกิดใครมีตัวที่ดีกว่านี้ เช่นออลี่ที่อัพ skill หนึ่งแล้ว ก็สามารถใช้ได้นะครับ ทีมสองนะครับ ใช้เป็นอ่ายอไอเซอิน เซอิน ลีน่า ลาเชล ยูอิ แล้วก็ซิกนะครับ ตรงนี้ทีมสองผมจะไม่ได้เน้นมากนะครับ แต่ว่าทีมสองเนี่ยจะเป็นเซอินตัว damage หลัก ลีน่าเอามา heal แล้วก็ซิกมา buff damage รวมถึง heal ด้วยนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ทีมแรกที่จริงควรจะเป็นยอนจินะ แต่ว่าของผมยอนจิไม่หกดาว แล้วก็ไม่ไม่ได้อัพศักยภาพด้วย คือมันอัพไม่ได้อะเออ ก็เลยใช้เป็นรีเชลแทนนะครับ ทีมสองนะใช้เป็นตัวของอีลีนนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครมีอีลินวิวสูงๆดาวสูงๆเนี่ยหกดาว อัพศักยภาพเนี่ยก็จะแรงขึ้นเยอะมากๆนะครับ แล้วที่ปาร์คคาวเนี่ยเราใส่เป็นเซตไฮดรานะครับเราทำโจมตีอยู่ที่ สี่พันสามร้อย จุดอ่อนอยู่ที่ สิบ ความเสียหายคิดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ นะครับ แหวนเนี่ยผมใช้เป็นจุดอ่อนนะครับเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ critical เพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ผมใช้ค่อนข้างหลายตัวนะก็เลยใช้เป็น อัตรา critical เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครมีตัวของเพิ่ม damage เนี่ยเพิ่ม damage ทั้งหมด สี่เปอร์เซ็นต์ หรือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะค่อนข้างดีมากๆนะครับ ต่อมาอลิสนะครับอลิสพอเราใส่มาเป็นตัว buff ความถึกให้ทีมนะครับเพราะว่าบอสเนี่ยจะตีค่อนข้างแรงมากๆนะตรงนี้ต้องใช้ความถึกเข้าสู้ด้วยนะครับก็เราจะเอาอลิสมา buff skill แรกนะแล้วก็ไปปงแปะหงแปะ heal ด้วยนะค่อนข้างดีนะครับ ต่อมานะครับบิสกิตนะครับบิสกิตเนี่ยเราเอามาใส่เซตตัวของบล็อกล้วนเลยนะครับแล้วก็เอามา buff จุดอ่อนให้ตัวของปัสคาวได้ด้วยนะครับอืม ต่อมานะครับอสุรานะอสุราเนี่ยเราใช้มาเป็นปักตัวปักหัวนะครับปักหัวเนี่ย เอามาลดเกราะได้ด้วยนะครับคือปักหัวของอสุราเนี่ยมันมีลดเกราะด้วย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเรา up skill เนี่ยจะเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดใคร up skill ได้จะดีมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอสุรานะแต่ถ้าเกิดใครมีตัวของออลลี่ ใครมีตัวของออลลี่ที่ up skill หนึ่งแล้วเนี่ยจะดีมากๆนะครับเพราะว่าออลลี่ก็จะลดเกราะได้เหมือนอสุราเลยนะครับนี่
รอคอย วันนั้นมาถึง ข้าโหดร้ายได้ยิ่งกว่านี้อีกนะคะ
นี่ออลลี่จะมีลดเกราะได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ จะค่อนข้างดีมากๆนะแต่ของผมออลลี่ไม่ได้ up นะครับก็ไม่เป็นไรนะก็เล่นอสุราไปแทนนะครับอันนี้คืองบน้อยนะ <laughs> นี่คือบ้านน้อยบ้านบ้านเด็กเลย ต่อมานะครับมิโฮะนะมิโฮะเราใส่มา แปะตัวของเวทเบาบางนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้นะครับก็แค่นี้นะหน้าที่ของมิโฮะนะครับ ต่อมานะครับทีมที่สองนะครับเป็นทีมเซอินหรือทีมกายภาพนั่นเองนะครับทีมเซอินเนี่ยผมใส่มาเป็นเซตไฮดราล้วนเลยนะครับก็ แล้วก็มีจุดอ่อนเพิ่มขึ้นนะครับมีจุดอ่อนแล้วก็มีบวกออฟลองเป็นอัตรา critical สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตรา cri อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดรวมกับตัวนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีตัวของ cri dam เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาครับลีน่านะลีน่าของเราใส่มาเป็นเซต heal ล้วนเลยนะครับไม่เป็นเซตบล็อกแต่ว่าเป็นออฟ heal นะครับออฟเลื่อนนะ ก็จะทำให้ heal ค่อนข้างแรงนะครับ ต่อมานะครับราเชลนะราเชลเรา ทำเป็นเซตบล็อกเลยนะครับเอาให้มันยืนเอามาเอาเอาให้มันยืนนานๆนะครับแล้วก็ buff จุดอ่อนให้ตัวของ เอ่อเซอินให้เราสับแรงๆนะครับต่อไปยูอินะ ยูอิเราเอา buff ได้นะครับมันมี heal ที่เพิ่ม damage กายภาพแล้วก็เพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้นด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ต่อมานะครับซิกนะซิกเราเอามา heal แล้วก็เพิ่ม damage กายภาพให้ตัวของ เอ่อเซอินด้วยนะตรงนี้นะครับเพราะว่า skill ไอ้ปลดผนึกของซิกเนี่ยมันสามารถ heal heal เพื่อนได้ด้วยนะครับซิกเราก็เลยจะอัดเป็นตัวของพลังโจมตีล้วนเลยนะครับเป็นเซตไฮดรานะ ถ้าเกิดใครมีเซตพลังโจมตีเนี่ยจะดีมากๆนะครับของผมมันไม่มีนะเออ ก็ทีมประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเรียง skill นะครับ skill นะจะเรียงอลิสล่าง บิสกิตล่างแล้วก็ปัดคาวบนแล้วก็ปัดคาวล่าง แล้วก็ เอ่ออสุราล่างมีโฮล่างแล้วก็ปัดคาวยิงอีกรอบนึงนะครับมันจะยิงประมาณสาม loop นะครับสำหรับปัดคาวนะถ้าเกิดทำได้สาม loop เนี่ยคือจะจบเลยนะครับ ประมาณนี้ บอสเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆนะครับก็ทำทีมให้หนาๆนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ทีมเราด้วยนะว่าทีมเรายืนไหวหรือเปล่านะครับทีมสองนะครับเราจะใช้เป็นราเชียบน ลีน่าล่างแล้วก็ ซีนสับนะครับพอซีนสับเสร็จเนี่ยเรากลับมา buff ลีน่าบนนะครับแล้วก็ เอ่อชื่ออะไรนะซิกบนแล้วก็ซีนสับอีกรอบหนึ่งนะครับประมาณนี้นะไปเราเราลองตีดีกว่า บอสตัวนี้นะครับจะมีข้อระวังอยู่สองท่านะครับก็คือท่าสองนะครับกับท่าสามนะท่าสองเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวตรงที่ว่า ท่าสองเนี่ยมัน มันสับเลือดนะครับเนี่ยท่าสองมันสับเลือดนะครับเปลี่ยน เอช พี ของเป้าหมายซึ่งจะไม่เปลี่ยนเป็นค่าสูงสุดกว่า เอช พี ปัจจุบันนะครับก็บอกเลยว่าเหลือเลือดครึ่งหนึ่งอะ <laughs> พอมันท่าสองเสร็จปุ๊บมันยิงเราเลยไงมันแรงอะเออ มา buff แล้วก็ปัดข้าวยิงบนล่างนะครับ อ่ามันสับเลือดเสร็จใช่ไหมเรายิงครับ ยิงเสร็จ สองแสนสามนะครับ ตึ๊บอ่าโอเค รี skill นะครับ แล้วก็ skill ล่างอสุราแล้วก็ skill สอง skill ล่างของมิโฮะนะครับแล้วค่อยไปฮิวนะ ตอนนี้ผมยืนไม่ไหวนะเออยืนไม่ไหวก็เลยต้องต้องไว้ฮิวก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครแบบใครคิดว่าตัวเองยืนไหวนะครับถ้าเกิดใครยืนไหวนะ skill ได้เลยนะครับแต่ผมยืนไม่ไหวนะ เออ มาตัดให้ไฟก่อนปั๊บทีเนี้ยมันจะ skill นี้เว้ย skill เนี้ยผมยืนไม่ไหวนะครับ ผมแวะอยู่ก่อนหนึ่งที
จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพ
แล้วค่อยยิงนะครับยิงแล้วก็รีแล้วก็ยิงใหม่ อ่ะ เนี่ยท่านี้แรงมากนะครับ เอาผมยิง บึ๊บสามแสนสี่นะครับ
ยา
อ่ะแล้วก็ มันจะเปลี่ยนมันจะสับ เอช พี นะครับแล้วก็รี skill นะครับแล้วก็ยิงใหม่ อันนี้ถ้าเกิดใครจะเอาชัวร์ก็ skill ล่างเสร็จปุ๊บ รี skill อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ นั่นได้ ปั๊มบิสกิตล่างก่อนแล้วก็ยิงรอบหนึ่งนะครับก็ได้นะครับ บึ๊บอ่ะผมพอดีนะครับจิตจุดอ่อนนะ อ่ะต่อไป wave สองนะครับเราเปิดด้วยราเชียวบนก่อน ราเชียวราเชียวบนเสร็จปุ๊บเรา buff buff เสร็จแล้วค่อยมา skill ล่างนะครับ เพราะว่านี้ค่อนข้างแรงมากนะครับทีมสองเราบางมากนะ ต้องระวังนะครับ
แข็งแกร่ง
อ่ะ buff เสร็จปุ๊บเรา heal heal แล้วก็ราเชลเอ้ยฮิวแล้วก็ซีนสับนะครับ อ่ะโอเคมันสับเลือดนะครับ เราไปฮิวก่อน เพราะมันแรงมากนะครับ
บทเพลงแห่งการรักษา
อ่ะฮิวฮิวสี่พันโอเค มามาจิโป๊ะเข้าไป อ่ะ
จงหายไป
อ่ะสับเสร็จนะครับ เรามา skill ล่างนะครับ skill ล่างยูอีนะ แปะฮิวอีกรอบนะครับ เออยนไหวไหมโอ้ซิกเขาไม่ไหวว่ะซิกตายเลยอ่ะ ชุบก่อนไหม อืม ชุบก่อนแล้วก็ โอ้ยไหวไหมเนี่ย แล้วก็ลาเชลบนนะครับ อืม โอเคมาลุยต่อ ซีนฟันนะครับ พูดสังหารซึบไม่ตีจุดอ่อนเลย ถ้าเกิดตีจุดอ่อนนี่ประมาณล้านห้าล้านหกได้เนี่ย ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของการตีบอสเทพเป็นการทำลายนะครับทีมผมมันค่อนข้างบางนะมันก็เลยแบบ ตีคะแนนได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่ามันลองได้หลายๆเทคไงแล้วก็ ลองปรับใช้กันดูครับสำหรับทีมนี้นะเออ ก็เนี่ยเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไร ตีไปเรื่อย แพ้นะครับอื้อตีกันไป ได้ประมาณล้านสี่นะเออล้านสี่ก็โอเคนะครับสกอร์ประมาณนี้นะ ใครที่อยากแนะนำตัวไหนก็แนะนำได้นะครับสำหรับการตีบอสตัวนี้นะครับผมก็ค่อนข้างมือใหม่สำหรับการตีบอสตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาแล้วก็กิวผมเพิ่งเข้ามาเพิ่งได้ตีบอสตัวนี้นะครับหนึ่งวันนะก็ โอเคครับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ